สวัสดีครับ มาพบกันกับคนอุดรข้อหวย วิดีโอนี้ครับจัดทำเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันนะครับ มาเบิ่งแนวทาง เบิ่งคำเตือนแล้วมาเบิ่งแนวทางนะครับ ต่อไป มื้อนี้สิเอาชุดเลขเด่นให้ท่านได้ติดตามกันนะครับเลขเด่นตัวเดียวก่อนก็สิเป็นเลขเด่นสูตรที่เข้าไปแล้วครับผมก็สิเขียนเป็นอาจสิบ่ค่อยชัดผมสิย้อนให้งวดเดียวครับงวดก่อนหน้านี้ครับบวกกันก็สิได้เก้าครับสถิติแนวทางอันนี้ได้เก้าตัวเดียวครับวิธีบวกเลขเฮ็ดได้แบบนี้ครับเอาหลักนี้ร่วมกันก็จะได้เลขเด่นครับเป็นวิธีคิดแบบนี้ครับเลขเด่นก็เข้ามาแล้วแปดเก้างวดนะครับต่อเนื่องอยู่สี่ครับครับคอยเบิ่งอาจสิบ่ชัดเจนนะครับเลขเด่นมีหลายสูตรหลายชุดนะครับแต่ชุดนี้เขาต่อเนื่องมาแล้วเก้างวดนะครับก็สิมีเลขเด่นหลายสูตรให้ท่านได้ติดตามในช่องคนอุดรข้อหวยนะครับน้องใหม่ฝากไว้ให้เบิ่งแย่งในรายการทำสถิติและแนวทางของตัวเลขนะครับ อาจจะมีเลขดับ หรือเลขเด่นนะครับปะปนคนเล่มาให้ท่านได้เลือก นะครับ แล้วเบิ้ง ต่อไปครับ ตัวนี้เอามาบวกกันครับ สามบวกศูนย์ก็จะได้สาม เอาสามบวกสี่ ก็จะได้เจ็ด สองตัวร่วมกัน วัดต่อไปก็จะได้ ศูนย์ ศูนย์ก็คือ เลขเด่น นะครับ สิมาอีกหรือบอก็เป็นแค่อนาคตข้างหน้าครับ บ่อาจทราบล่วงหน้าได้แต่ว่าเฮากับเบิ่ง ไปว่าสิเข้าหรือบอ นะครับแต่ที่ผ่านมา เก้างวดแล้วต่อเนื่องนะครับ ถ้าเข้ามาดนๆก็เป็นตาย้านครับย้านมันหลุด นะครับ ย้านมันหลุด นะครับฝากไว้สำหรับทุกท่าน ที่ติดตามช่องน้องไม้ คนอุดรธานีข้อหวยครับ สิมีเลขเด่น เลขดับมาให้ท่านได้เลือก แล้วก็นำไปคัดครับ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ นะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำสิขอบพระคุณอย่างสูงครับ นี่คือวิธีการคิดแบบนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ไว้ณโอกาสนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จังพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ